นิทานเรื่องอี่กะปู กับนกกระเต็น กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีปูตัวหนึ่งชื่ออี่กะปู อาศัยอยู่ในป่าริมแม่น้ำอี่กะปูเป็นปูที่ขยันขันแข็งทำงานหากินทุกวันไม่เคยเกี่ยงงาน วันหนึ่งอี่กะปูกำลังหากินอยู่ริมแม่น้ำ ก็เห็นนกกระเต็นตัวหนึ่งกำลังบินโฉบมา นกกระเต็นตัวนั้นบินลงมาเกาะที่กิ่งไม้ข้างๆอี่กะปู อี่กะปูทักทายนกกระเต็นว่า สวัสดีครับ นกกระเต็นวันนี้อากาศดีจังนะครับ นกกระเต็นตอบว่า สวัสดีครับ อี่กะปู วันนี้อากาศดีจริงๆครับ แต่ผมกำลังกังวลเรื่องหาอาหารครับ อี่กะปูถามนกกระเต็นว่า กังวลเรื่องอะไรครับ นกกระเต็นตอบว่า ผมหาอาหารยากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะปลาในแม่น้ำน้อยลง อี่กะปูรู้สึกสงสารนกกระเต็น จึงบอกว่า ไม่เป็นไรครับ ผมจะช่วยคุณหาอาหาร นกกระเต็นดีใจมาก เขาขอบคุณอี่กะปูแล้วอี่กะปูก็พานกกระเต็นไปหาอาหาร อี่กะปูพานกกระเต็นไปหาอาหารในแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ อี่กะปูชี้ให้นกกระเต็นเห็นปลาตัวใหญ่ๆที่อยู่ใต้น้ำนกกระเต็นดีใจมากเขาขอบคุณอี่กะปูอีกครั้งนกกระเต็นจับปลาตัวใหญ่กินอิ่มแล้วเขาขอบคุณอี่กะปูอีกครั้งแล้วนกกระเต็นก็บินจากไป อี่กะปูรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือนกกระเต็นเขาคิดว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ควรทำวันต่อมาอี่กะปูกำลังหากินอยู่ริมแม่น้ำก็เห็นนกกระเต็นตัวนั้นบินมาหาเขาอีกครั้งนกกระเต็นบอกว่า ขอบคุณคุณมากนะครับที่ช่วยผมหาอาหารผมไม่มีวันลืมคุณเลยอี่กะปูยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไรครับผมยินดีช่วยคุณนกกระเต็นบอกอี่กะปูว่าผมอยากตอบแทนคุณบ้างผมมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง ผมสามารถบินได้เร็วมาก อี่กะปูถามนกกระเต็นว่า ความสามารถพิเศษของคุณมีประโยชน์อะไรครับ นกกระเต็นตอบว่า ความสามารถพิเศษของผมมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น ผมสามารถบินไปช่วยคนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายได้ อี่กะปูรู้สึกประทับใจในความสามารถพิเศษของนกกระเต็น เขาบอกว่า ผมยินดีที่จะรับความช่วยเหลือจากคุณเสมอ นกกระเต็นดีใจมาก เขาบอกว่า ถ้าคุณมีเรื่องเดือดร้อนอะไรโปรดบอกผมได้เสมอ ผมยินดีที่จะช่วยเหลือคุณ อี่กะปูและนกกระเต็นกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ บทเรียน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ควรทำ การช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เรามีความสุข และทำให้เรามีเพื่อนที่ดี